ช้าๆครับ
เมื่อร่างกายเริ่มสะท้อนทุกอย่างที่ฉันเคยมองข้าม ในวันที่ส่องกระจกแล้วไม่เห็นผู้หญิงที่มั่นใจเหมือนเดิม ใส่อะไรก็ไม่มั่นใจ รู้สึกเหนื่อยง่าย ฉันก็รู้ว่าไม่ใช่แค่รูปร่างที่เปลี่ยนไป แต่ใจฉันก็เริ่มอ่อนแรงตามไปด้วย ฉันยังอยากเป็นผู้หญิงที่มั่นใจ รักตัวเองและภูมิใจในทุกวัน ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนตัวเองเพื่ออนาคตที่แข็งแรงและมั่นใจยิ่งกว่าเดิม ในโลกที่ตัวเลขบนเครื่องชั่งไม่เพียงพออีกต่อไป STYKU 3D Body Scanner เทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองเห็นตัวเองไปอย่างสิ้นเชิง ด้วยการสแกนร่างกายแบบ 3 มิติ STYKU สร้างภาพเสมือนจริงที่แม่นยำระดับมิลลิเมตร เพื่อวัดเส้นรอบวง วิเคราะห์สัดส่วน วัดเปอร์เซ็นต์ไขมัน และองค์ประกอบร่างกายได้แบบรอบด้าน ไม่ใช่แค่ข้อมูล แต่คือภาพสะท้อนของตัวคุณ ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ แต่คือแรงบันดาลใจที่จับต้องได้ STYKU ช่วยให้คุณเห็นพัฒนาการของร่างกาย เปรียบเทียบแบบเคียงข้างกัน พร้อมกำหนดเป้าหมายสุขภาพได้อย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม นี่ไม่ใช่แค่เครื่องสแกน แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่วัดได้ เห็นได้ และเชื่อได้ STYKU See yourself Shape your future STYKU วัดร่างกายแบบ 360 องศา พร้อมแสดงผลเป็น 3D โมเดล เพื่อดูเปอร์เซ็นต์ไขมัน มวลกล้ามเนื้อ รอบเอว สะโพก และวิเคราะห์แนวโน้มสุขภาพเมตาบอลิซึมแบบเจาะลึก ผลลัพธ์ครั้งแรก ตัวเลขบางตัวสูงกว่าที่คิด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความมุ่งมั่น วันนี้เป็นวันแรกของการเข้าสู่โปรแกรม Fit to Fame ภารกิจเปลี่ยนหุ่น เปลี่ยนชีวิต นับเป็นก้าวอันสำคัญที่จะพาทุกคนไปพบกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่ตามไปด้วยกัน ภารกิจนี้ได้รับการสนับสนุนจาก The Olympic Club ศูนย์สุขภาพและฟิตเนสระดับพรีเมียมที่รวบรวมการออกกำลังกายในหลากหลายมิติ รวมไปถึงการ training เฉพาะบุคคลจนถึงการฟื้นฟูร่างกายอย่างลึกซึ้ง การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนไม่ได้เริ่มจากความเร็ว แต่เริ่มจากการที่ยืนให้มั่น ยืนในแบบที่ร่างกายของคุณเกิดมาเพื่อจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ที่กิฟจะพิสูจน์ว่าถ้ากายเราพร้อมใจเราก็จะกล้าก้าวต่ออย่างมั่นคง
สำหรับผู้ที่ชมรายการนะคะ ถ้าหลายๆคนสนใจอยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ อยากจะเริ่มต้นเนี่ยต้องทำอย่างไร โดยเฉพาะอย่างเคสของกิฟเลยเนี่ยค่ะถ้ากิฟวันนี้กิฟไม่มี background ทางด้านของการออกกำลังกาย และถึงเวลาที่กิฟอยากจะ transform ตัวเองวันนี้กิฟต้องเริ่มต้นอย่างไรคะ
ก็อันดับแรกนะครับก็อยากจะให้วางเป้าหมายของตัวเองก่อนนะครับว่าเราอะทำเพื่ออะไร
ค่ะ อ่ะ
บางคนอยากลดน้ำหนักอยากหลับดีขึ้นหรืออยากมีแผนที่จะแต่งงานนะครับแล้วก็มาวางแผนว่าโอเคเรามีระยะเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วจากนั้นมันก็มาดีไซน์โปรแกรมว่าโอเคเป็นทีละ
อ่า ค่ะ อ่า
step step เดือนนี้ทำอะไรเดือนที่2ทำอะไรและเดือนที่3ทำอะไรนะครับ
ค่ะโอเคเท่ากับว่าการตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญและกิฟถือว่ามันเป็นจุด
ประมาณนี้
kick off
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกไหม หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาดีไซน์โดยการวางแต่ละโปรแกรมให้สอดคล้องกับไทม์ไลน์
ใช่ครับ
เพื่อให้เราเนี่ยมีเป้าหมายนั้น
ใช่แล้วก็มีการวัดผลด้วยนะครับว่าเดือนที่1ทำอะไรนะครับเดือนที่2ทำอะไรนะครับแล้วก็มาเช็คว่าพัฒนาของเราอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงระดับไหนแล้ว
ค่ะ การมอนิเตอร์ผลลัพธ์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะความสำเร็จเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแค่เพียงวันเดียวถูกต้องไหม
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
เห็นไหมสำหรับก้าวแรกนะสำคัญที่สุดตั้งเป้าค่ะสำหรับการวางแผนนั้นการเริ่มต้นต้องดูจากอะไรบ้างคะ
อันดับแรกนะครับเราก็จะดูจากมวลร่างกายนะครับที่พี่กิฟวัดมานะครับว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันเท่าไหร่มวลกล้ามเนื้อเท่าไหร่นะครับเมตาบอลิซึมเป็นยังไงนะครับทีนี้เราก็มาดูของพฤติกรรมของพี่กิฟว่า
อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
พี่กิฟมีเวลาออกกำลังกายกี่วันต่อสัปดาห์ ครับผม
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมที่ออกแบบเฉพาะบุคคลได้ไหมเพราะแต่ละคนเนี่ยความต้องการเขาไม่เหมือนกันพฤติกรรมเขาก็ไม่เหมือนกันและที่สำคัญคือองค์ประกอบหรือว่าผลลัพธ์ต่างๆที่ออกมาก็ไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ต้องออกแบบเป็นเฉพาะบุคคลเลยเพราะมันเป็นผ้าของพี่กิฟคนเดียวเลย
อ๋อ โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะแล้วหลักการในการวางแผนการออกกำลังกายสำหรับคนทั่วไปเป็นอย่างไรโดยเฉพาะกิฟนะ
ครับ
เข้ามาถึงของกิฟนิดนึงกิฟเนี่ยเป็นมือใหม่หัดขับเลยตรงนี้เทรนเนอร์จะวางแผนอย่างไรคะ
อืม โอเคสำหรับคนทั่วๆไปนะครับอันดับแรกนะเราจะดูฟอร์มการเล่นก่อนเพราะว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยสำคัญมากนะครับถ้าสมมติว่าคุณเล่นผิดเนี่ยครับมันก็สามารถเกิดการบาดเจ็บได้นะครับต่อมานะครับพอเราเริ่มมีพัฒนาการแล้วนะครับแล้วก็ดูเรื่องของ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
cardio นะครับแล้วก็เรื่องของอาหารการกินนะครับทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยมันก็แบบ
ค่ะ
ต้องสอดคล้องกันทั้งหมดทั้ง3อย่างนะครับการออกกำลังกายนะครับการ cardio แล้วก็วางแผนเรื่องการกินอีกทีครับผม
ค่ะต้องไปด้วยกัน
ถูกต้องครับ
แล้วเรื่องอาหารล่ะคะต้องเริ่มต้นแล้วก็ปรับอย่างไรคะ
ครับอันดับแรกนะครับเราก็มาดูค่าของพี่กิฟก่อนนะครับว่าพี่กิฟนะครับ
ค่ะ
BMR หรือว่า TDEE เท่าไหร่นะครับสิ่งนี้เราก็จะคำนวณออกมาแล้วก็ให้ดูค่าของโปรตีนนะครับคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันหลังจากนั้นเราก็จะเอามาแปลออกมาว่าโอเคพี่กิฟอาจจะต้องได้รับสารอาหารเท่าไหร่
ค่ะ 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 อ่า
ครับผม
ซึ่งทั้งหมดเทรนเนอร์จะบอกเล่าแล้วก็แนะนำพี่เลยใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องครับ
โอ้โห มันลึกนะมันลึกมันไม่ใช่ง่ายๆนะในการที่เราจะ
ใช่ ใช่
transform ตัวเอง
ทีเนี้ยมันต้องปรับทุกสัปดาห์นะ
ฮะ
ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะว่าแน่นอนถ้าเรากินในค่าพลังงานลบอ่ะ
ค่ะ
พี่กิฟจะต้องมีการลดลงมาพลังงานลงมาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการปรับ
ค่ะ
แต่ถ้าเรากินแบบเดิมเนี่ยแล้วถ้าพี่กิฟลดเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่แบบผลก็จะไม่เปลี่ยนเราต้องมาเช็คทุกสัปดาห์เลยว่าพี่กิฟมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่มันถึงจะเห็นผลที่ชัดเจน
อ่า เท่ากับว่าเทรนเนอร์กำลังบอกกิฟว่าเทรนเนอร์ให้คุณค่ากับการมอนิเตอร์ผลลัพธ์ในสัปดาห์
ถูกต้องเราต้องดูแลเอาใจใส่เรื่องนี้เป็นพิเศษเลย
โอเค นอกเหนือจากเรื่องของการออกกำลังกายการใช้ชีวิตแล้วเรื่องโภชนาการ
ครับ ครับ
ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะสำหรับการ transform ในครั้งนี้
ใช่ครับ
และสำหรับคนดูบางคนนะถ้าดูรายการแล้วรู้สึกว่ากลัวรู้สึกว่าฉันกังวลเพราะว่าฉันยังไม่ฟิตเลยตรงนี้มีข้อแนะนำสำหรับคนกลุ่มนี้อย่างไรคะ
เราเริ่มจากง่ายๆก่อนเลยครับ
ค่ะ
เริ่มจากพื้นฐานของเราก่อน
ค่ะ
ค่อยๆทีละนิดไม่ต้องรีบเพราะว่าการที่ออกกำลังกายเนี่ยหรือการเปลี่ยนแปลงผลเนี่ยครับมันคือเกมระยะยาวคุณจะต้องแบบค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดทีละนิดครับ
นี่ โอ้โห ค่ะก็เรียกได้ว่าสะสมนะต้องทำทีละนิดทีละนิดแล้วก็กิฟคิดว่าอันดับแรกเลยอ่ะต้องกล้าที่จะเปิดใจนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเซตกฎให้กับตัวเองเมื่อกี้เรามีเป้าแล้วเราก็จะเริ่มวางกฎแต่ว่าค่อยๆปรับเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยปรับตัวแล้วก็ปรับใจถูกไหม
ครับผม ใช่ครับ ถูกต้องครับ
และสำหรับบางคนนะคะที่แม้กระทั่งเราตั้งเป้าไว้แล้วนะ
ครับ ครับ
แต่เราก็มีความกังวลหรือความกลัวความท้อระหว่างทางเหมือนกันว่าในช่วง
ครับผม อืม
2-3 สัปดาห์แรกเราอาจจะทำไปแล้วอาจจะไม่บรรลุผลลัพธ์นะคะหรือว่าครึ่งทางแล้วแต่ว่าผลของสิ่งที่เราทำมาอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นอาจจะมีตะบะแตก
ครับ ครับ
อะไรแบบนี้บ้างตรงนี้เทรนเนอร์มีวิธีการในการที่จะฮิวใจของพวกเรานะอย่างไรและทำอย่างไรพวกเราถึงจะมีกำลังใจในการไปต่อคะ
ครับ ครับ แน่นอนครับการที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยครับเราเป็นการวางแผนใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำอะไรแล้วมันแน่นอนมันต้องมีจุดตันอยู่แล้วหรือเราจะมีแวะข้างทางนะครับแต่อยากให้ทุกคนมองว่าโอเคอยากให้ทุกคนมองว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับเราแวะได้แต่เราค่อยไปต่อนะครับพยายามมองว่าโอเคเรามีเป้าหมายตรงนั้นนะ
ค่ะ มี ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆทำนะครับถ้ามันไม่ได้คุณก็ค่อยค่อยๆปรับตัวเองนะครับอย่าไปกดดันตัวเองเพราะว่าการที่เรากดดันตัวเองเนี่ยเราจะทำได้ไม่นาน ครับผม
แอบถามนิดนึงมันจะมีเป็นทริคไหมสมมติว่าเราก็มี
ครับ
discipline กันไปตลอดเราอยากทำให้มันสำเร็จอะแต่เราจะมีแวะกลางทางได้ไหมสำหรับโปรแกรมการ train สำหรับคนทั่วไป
สร้างเป้าหมายระยะสั้นที่ชัดเจน บางคนมองระยะว่าโอ้ฉันจะอยากลด10กิโลนะครับผมว่ามันไกลไปคุณมองแค่2กิโลแรกก่อน
นี่ ค่ะ ค่ะ
พอคุณทำได้คุณจะมีแรงบันดาลใจเพราะว่าคุณเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองเท่านั้น นะครับ
โอเค การเซตเป้าหมายระยะสั้น
ถูกต้องครับเอาที่เป็นไปได้นะครับ
อันนี้เพื่อให้เราเนี่ยคือทำให้มันสำเร็จได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะสำหรับก้าวต่อๆไปถูกต้องไหม
ใช่ครับ ถ้าคนเปลี่ยนแปลงนะคนจะมี
ดีใจเนาะ
แรงใช่มันเป็นเรื่องปกติเลยใช่ครับ
มีแรงผลักดันตัวเอง ค่ะโอ้สุดยอดมากๆสำหรับเทคนิคนี้ค่ะ
ครับ และพี่กิฟมีการวางแผนหรือว่าเป้าหมายของตัวเองอย่างไรครับ
สำหรับเป้าหมายที่กิฟวางไว้นะคะจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำหนักหรือว่ารูปร่างที่ดีขึ้นแต่เพียงอย่างเดียว สิ่งหนึ่งที่กิฟ มีความกังวลใจนะคือเรื่องของพลังงานในแต่ละวันเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างบางทีจะมีภาวะเหนื่อย
อืม ครับ
นะคะเกิดขึ้นมันบ่งบอกว่าร่างกายของพี่กิฟเนี่ยส่งสัญญาณอะไรบางอย่างตรงนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็พี่กิฟก็ควรจะเริ่มจากการออกกำลังกายด้วย weight training เนาะนะครับเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อของเราให้เรามีแรงมากขึ้นนะครับเราจะได้ไม่รู้สึกเหนื่อยพอเรามีกล้ามเนื้อที่มากขึ้นเนี่ยมันก็มีระบบเผาผลาญของเราก็เริ่มจะดีขึ้นด้วย
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
ครับผม
ค่ะโอ้จริงๆเป็นเรื่องที่ไม่ซับซ้อนนะแต่ถ้าเราเข้าใจprocess
ครับ
ตรงนี้เราก็จะสามารถที่จะออกแบบนะการออกกำลังกายเพื่อกลับมาตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพได้ต่อไป
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ โอเคสำหรับโปรแกรมของคุณกิฟต์นะครับผมก็ได้ดีไซน์มานะครับก็คืออย่างพอคุณกิฟต์มีเป้าหมายแบบนี้ครับผมก็เลยนะครับออกแบบโปรแกรมออกมาให้เหมาะสมกับคุณกิฟต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ weight training นะครับการ cardio นะครับแล้วก็โภชนาการนะครับในส่วนของ3วันต่อสัปดาห์ที่คุณกิฟต์ตั้งโจทย์ไว้มาเนี่ยครับเราจะค่อยๆปรับพื้นฐานก่อนนะครับอันดับแรกนะครับก็จะเริ่มจาก push pull leg หรือเราจะเป็น upper lower แล้วก็กลับนี่ที่ upper เหมือนเดิมนะครับพอเข้าสู่ช่วงกลางๆนะครับเราก็จะมีการเจาะทีละนิดว่าคุณกิฟต์อยากจะเสริมตรงไหนนะครับเพื่อจะมีพัฒนาการนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับคุณกิฟต์นะครับ
ผมจะ drop เขาลงนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการโยกตัวอย่าอันนี้ไม่เอานะไม่โยกนะครับ drop ขึ้นแล้วช่วย drop ไว้หลังตรงไว้ดูนะ ปุ๊บเราเก่ง
ทุกครั้งที่เหงื่อไหลเหมือนกำลังถอดความกลัวออกจากใจทีละนิด แค่ผ่านวันนี้ให้ได้ ทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวาน แค่นั้นพอ
โอเคดีครับดีแบบนี้แล้วมา
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากกลัวไม่เปลี่ยนแปลง
วัน ผมว่าคุณกิฟเข้ามาผมว่าดูแข็งแรงขึ้นนะครับดูแข็งแรงขึ้นใช
โอ้เหรอคะค่ะ
่ เราก็มาดูวันนี้ว่าการสแกนครั้งที่2จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมให้คุณกิฟดู
ค่ะ
3D ของคุณกิฟก่อนนะครับโอเค
ค่ะ
ให้ดู360องศาเลยนะครับและผมจะถามคุณกิฟว่าคุณกิฟเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมครับถ้าเห็นรูปแบบนี้
กิฟรู้สึกว่าจากภาพรวมที่ได้ดู รู้สึกถึงร่างกายที่กระชับขึ้นดู firm ขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับแค่สายตาเรายังเห็นได้เลยว่าช่วงหน้าท้องช่วงสะโพกน่าจะดีขึ้นเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามาดูรอบคอนะครับรอบคอครั้งแรกอยู่ที่ 33.3 นะครับเซน
ค่ะ
ครั้งที่2 32.6 โอ้โห ดีมากครับมีการเปลี่ยนแปลงลดลงนะครับดูช่วงเอวท่อนบนนะครับโอเคครั้งแรก66เซนนะครับครั้งที่2
ค่ะ
65เซนนะครับหายไป1เซนนะครับ
ค่ะ
ดีมากเลยครับเรามาดูที่สะโพกนะครับนิดนึง 90.1 ลงไปถึง
ค่ะ
88.6 นะครับรู้สึกยังไงคุณกิฟ
ค่ะ รู้สึกดีใจเซอร์ไพรส์อ่ะ
ดีครับ และออกกำลังกายแบบไหนบ้างครับ
ตอนนี้หลังจากที่เราได้พูดคุยกันกิฟก็เลยปรับในส่วนของการออกกำลังกายนะคะเป็นออกกำลังกายสัปดาห์ละ3วันค่ะ
ครับ ครับ ครับและ
ค่ะแล้วก็มีเทรนเนอร์ที่คอยดูแลกิฟอย่างใกล้ชิดค่ะค่ะ
โอเค ทางเราก็สบายใจเพราะว่ามีเทรนเนอร์ที่ดูแลผมว่าคนที่ train ก็น่าจะมีความรู้ในการออกกำลังกายผมมั่นใจว่าไม่ได้โฟกัสใส่
ค่ะ
cardio อย่างเดียวถูกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
หรือ วิ่งอย่างเดียวครับ
คือจะมี weight training ด้วยซึ่งเทรนเนอร์ก็จะดูแลในเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อให้กิฟเนี่ยกระชับสัดส่วนนะคะ
weight training เข้ามา ครับดีมากครับ
ก็จะคล้ายๆกับภาพนี้เลยนะคะก็จะมีเล่นทั้งแขนเล่นทั้งขานะคะมีหน้าท้องก็เรียกได้ว่าครบ
เอา ครบนะครับ
ก็ออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างพอใจนะคะ
ผมว่าในมุมมองที่เส้นรอบวง
ค่ะ
หายไปดีขึ้นผมว่าเป็น
ค่ะ
อะไรที่บวกนะครับนะแต่ยังไม่หมดเราต้องดูองค์ประกอบของพี่เป็นยังไง
ค่ะ อ่า
ถ้าวันนี้ผมได้เห็นว่าแฟตมากขึ้นหรือ body fat ไม่ลด
อันนั้น ไงอันนั้นไงอันนั้นไง
ใช่ถือว่าไม่สำเร็จนะครับแต่เรามาดูกันนะครับโอเค
ได้ค่ะ ค่ะ
ดีมากนะครับ ตอนนี้เราจะดู4บรรทัดแรกตรงนี้จะแสดงให้น้องเห็นว่า
ค่ะ
จุดไหนที่คุณกิฟลดลงบ้าง ทั้งหมดเป็น
ค่ะ
loss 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 หมดเลย
อ่า
โดยสรุปทั้งหมดเลยคุณกิฟลดไป 15.8 เซนอันนี้รวมเซนรอบวงระหว่างครั้งแรกกับครั้งที่
ค่ะ
2 ทุกส่วนของร่างกายของเรานะครับ body fat ครั้งแรกคือมวลไขมันในร่างกายทั้งหมดเลยครั้งแรกอยู่ที่
อ่า
34%เรามาดูครั้งที่
ค่ะ
2 นะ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 ตื่นเต้นไหมครับ
นิดนึง
โอเค ครั้งที่ 2 โอ้เหลือแค่ 29.8 ดีมากเลยครับ
ค่ะ โอ้ยดีใจ
ดีมากเลยครับ โอเค ผมก็ เพิ่มตรงนี้นิดนึงครับ
ค่ะ
ผมยังไม่เห็น มวลไขมันกับมวลกล้ามเนื้อในร่างกาย
อ่า
แต่การที่ผมเห็นว่าน้ำหนักของคุณกิฟ
ค่ะ
ไม่ได้หายไปเยอะ หายไป
ค่ะ
0.7 กิโลเองระหว่างสแกนครั้งแรกกับครั้งที่ 2 แต่การที่เราเห็น
อ่าอ่าค่ะ
body fat ลด ผมมั่นใจมวลกล้ามเนื้อคุณกิฟมากขึ้นแน่นอนนะครับ
อ่า
เป็นจุดที่ดีเป็นจุดที่ดีในวิธีการออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค เรามาดูกันนะครับ ครั้งแรกมวลกล้ามเนื้อเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ที่
ค่ะ
62.8 62.6 นะครับโทษที
ค่ะ
ครั้งที่ 2 เป็น 66.7 อันนี้เราวัดจากน้ำหนักของคุณกิฟครั้งแรก
ค่ะ
45.4 กิโล
ค่ะ
และมีเปอร์เซ็นต์มวลกล้ามเนื้อทั้งหมดเลย 62.6 ครั้งที่
ค่ะ
2 น้ำหนักลดแค่ 0.7 กิโลเหลือ 44.7 แต่ เปอร์เซ็นต์มวลกล้ามเนื้อในร่างกายมากขึ้น 66.7 ถือว่าดีมากครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็น successful journey ที่คุณได้เริ่มนะครับ ผมก็อนุญาตให้
ค่ะ
train กับคนเดิมนะครับ <laughs> ต่อที่ มวลไขมันนะครับครั้งแรกสแกนไปอยู่ที่
ค่ะ
15.4 ครั้งที่
ค่ะ
2 ลดมาเป็น 13.3 แสดงว่ามวลไขมันหายไป 2 กิโลนะครับ
โอ้โห ค่ะ
และมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นไหมครับ ครั้งแรก 28.4 ขึ้นมาเป็น 29.8 แสดงว่า ไขมันคุณหายไป และคุณมีกล้ามเนื้อมากขึ้น
ค่ะ
composition คุณดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
จาก 34% body fat เหลือ 29.8 เป็นสิ่งที่เราต้องการให้ทุกคนทำแบบนี้นะครับ
ค่ะ
พอจะได้เห็นคำตอบแบบนี้
ค่ะ
ไม่ใช่แค่โฟกัสใส่เดิน
อ่า
หรือ cardio weight training ช่วยเราได้เยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักใกล้เคียง composition เปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตที่ฉันไม่ได้ชั่งแค่น้ำหนักแต่ดูผลลัพธ์ที่ลึกกว่าแค่ตัวเลขบนตาชั่งวันไหนที่เหนื่อยฉันจะกลับมาดูคลิปแรกของตัวเองและบอกกับตัวเองว่าเราไปได้ไกลเกินกว่าที่จะถอย ตอนนี้กิฟไม่ใช่คนเดิมแล้วกิฟเข้าใจร่างกายตัวเองและสร้างวินัยจากภายในจริงๆ
โอเค อันนี้ของกิบเป็นสแกนครั้งที่3นะครับ
ค่ะ
โอเควันนี้มีความตื่นเต้นอะไรพิเศษนะครับน้ำหนักมากขึ้นนะ
ที่สุด
เครียดกับน้ำหนักที่มากขึ้นโอเค นี่คือเราจะเปรียบเทียบ2สแกน นะครับ before after นี่จะเป็นสแกนครั้งแรกที่สุดนะครับวันที่ 26เรามาเปรียบเทียบกับครั้งล่าสุดดีกว่านะครับครั้งล่าสุดที่ทำมาวันที่27เดือน5วันนี้คือ
ค่ะ
วันที่8เดือน7นะครับ
ค่ะ
เรามาดูการเปลี่ยนแปลง รอบคอ 32.6 ลงมาเป็น 32.4 นะครับรอบเอวนะครับ 65.1 65.2 แต่สิ่งที่เราจะเห็นตรงนี้คือ ตำแหน่งเล็กที่สุดเมื่อก่อนอยู่สูง
ค่ะ
เพราะเราอาจจะมี skin อยู่ตรงนี้ตอนนี้ลดลงนะครับดีมากครับ
ค่ะ
ดูรอบเอว abdominal นะครับ 70.7 ลงมาเป็น 69 จุด ก็ลงมาประมาณ1เซนนะครับแล้วก็รอบสะโพก
ค่ะ
88.6 88.4 นะครับ
ค่ะ
โอเค overall เป็นอะไรที่ดีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบจากครั้งแรกสุด จาก 90 รอบสะโพกเหลือ 88.4 แล้วมาดูรอบเอวกันสักรอบสักทีหนึ่งโอเค 71.8 ลงมาเป็น 69.6 ลงมาประมาณ2เซนกว่าประมาณนิ้วหนึ่งว่า not bad นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค เข้ามาดูองค์ประกอบของร่างกายนะครับนิดนึง ตัวนี้4บรรทัดแรกจะเป็น summary นะครับ overall ที่คุณลดไป
ค่ะ
ตำแหน่งไหน overall จะเป็นลดไปประมาณ 9.3 เซนอันนี้คือ full body นะครับโอเค
ค่ะ
ถ้าท่อนบนเฉยๆ torso ประมาณ 4 เซนนะครับ คอและแขนรอบคอของแขน 0.4 และขาหายไปประมาณ 5 เซน ถือว่าดีมาก 3.5% จากครั้งที่แล้วจากตั้งรอบแรกเลย
ค่ะ ค่ะ
เนาะอันนี้คือสิ่งที่ควรจะดูไม่ว่าครั้งแรกคุณอยู่ใน fit range นะครับ 34% ครั้งนี้ล่าสุดคุณอยู่ใน 29.4 Body fat จะลดเมื่อเรามี muscle mass ที่มากขึ้น น้ำหนักคุณไม่ได้หายไปเยอะ ครั้งแรกคุณมา 45.4 ครั้งนี้คุณมา
ค่ะ
45.6 น้ำหนักเดิม
ค่ะ
แต่ body fat หายไป 5% กว่า แสดงว่าเราน่าจะมี muscle mass มากขึ้น มวลกล้ามเนื้อมากขึ้น
ค่ะ
สิ่งที่ดีนะครับ ออกกำลังกาย 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนรู้สึกว่าน้ำหนักไม่ลด ถูกไหมครับ เพราะน้ำหนักไม่มีความหมายอะไรเลยโอเค
ค่ะ
เรามาดูมวลกล้ามเนื้อทั้งหมดเลยเป็นเปอร์เซ็นต์ 62.6 ขึ้นมาเป็น 67.1 นะครับ มวลกระดูก 3.4 ดีอยู่แล้วครั้งแรก อันนี้ดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
3.5 มวลไขมัน 15.4 กิโล ลงมาเป็น 13.4 กิโลนะครับ Lean mass มวลกล้ามเนื้อมาก่อน 28.4 ขึ้นมาเป็น 30.6 โอเคถือว่าดีมาก เพิ่มน้ำหนักเดิมแต่เพิ่มกล้ามเนื้อลดไขมันเป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุด
ค่ะ
ผมก็จะบอกว่าพูดถึงผู้ที่ train คุณ
ค่ะ
มี quality of training ที่ดี เพราะการ maintain muscle mass และให้ muscle mass มากขึ้น มันสิ่งที่ยากมาก
ค่ะ
และไม่ใช่ทุกโค้ชทำได้เหมือนกันนะก็จะเน้นให้ลดน้ำหนักก่อนค่อยว่ากัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือถูกต้องละน้ำหนักเดิมแต่
ค่ะ
muscle mass มากขึ้น
ค่ะ
Android mass Android mass คือ mass ที่อยู่ท่อนบนของร่างกาย ซึ่งอวัยวะของเราและ fat ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ที่ 0.8 ลงมาเป็น 0.6 good progress Gynoid คือสะโพกและขานะครับ 3.2 กิโล ลงมาเป็น 2.9 กิโล ดีมากครับ Visceral fat ยังเหมือนเดิมเพราะว่าเอวของไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ 0.2 อันนี้ก็ 0.2 เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
Subcutaneous fat ควรจะต่ำกว่า 1 นะครับ ครั้งแรกอยู่ที่ 1 กิโลพอดี อันนี้ลงมาเป็น 0.9 แต่ว่าดีขึ้นอยู่ใน safe zone ทั้งหมดเลยนะครับ BMI 20.2 ตอนนี้ก็
ค่ะ
20.3 BMI ก็เป็น range ที่ปกติอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
มาดูเรื่อง fitness นิดนึงนะครับ fitness level ครั้งแรกที่สแกนไปอยู่ใน 34% body fat นะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันอยู่ที่ 29.4 นะครับ จุดที่สำคัญที่ควรจะดู เพราะว่าเรามีเปรียบเทียบกับบุคคลทั่วโลกที่ทำ DEXA scan กับ
ค่ะ
STYKU scan
ค่ะ
นะครั้งแรกที่คุณสแกนไป คุณดีกว่าบุคคลอื่นประมาณ 40%แต่ครั้งนี้ในอายุใกล้เคียงนะครับ อยู่ใน range อายุของคุณกิฟนะครับ
ค่ะ
ครั้งนี้ดีขึ้นเป็น 60% อยู่ใน green zone อันนี้คือสิ่งที่เราต้องภูมิใจเพราะว่า
ว้าว ค่ะ
ความเหนื่อยที่เราทำกับการออกกำลังกายดีขึ้นนะครับ คือมีผลที่ดี
ค่ะ
ก็ very good ครั้งแรกเรา set goal ให้คุณกิฟให้ลงมาที่ 30% body fat นะครับ เรามาดูความเสี่ยงต่อสุขภาพนะครับ ครั้งแรกมีไหมไม่มีเหมือนกันเพราะว่ารอบเอวไม่ถึง 75 เซนนะครับ
ค่ะ
ก็ปัจจุบันก็เหมือนเดิมไม่ถึง 75 เซนแต่ลดลงนะครับ firm มากขึ้นอาจจะเห็น
ค่ะ
abs เร็วๆนี้โอเค risk analyze เราก็จะไม่เห็นอะไรที่เกิดขึ้นกับสุขภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามรอบเอวปัจจุบันนะครับแสดงว่าตรงนี้เราไม่ต้องไปลดอะไร
ค่ะ
นี่เราจะเห็นเป็น section นะครับ เป็น region เราไม่ได้เห็นเส้นเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีความสำคัญมากๆ เพราะบางครั้งเราอาจจะ ไป มีบางเคสที่ไขมันโน่นนี่นั่นพอจะเพราะไม่ได้ดูเส้นเดียวเขาจะดูเป็นท่อนเป็น
อ่า ค่ะ
region
ค่ะ
ครับ เรามาเปรียบเทียบกับสแกนครั้งแรก ช่วงหน้าอกทั้งหมดเลยตั้งแต่บนล่างของหน้าอกนะครับ 390 เซนอันนี้มากขึ้นแสดงว่าดีขึ้นเพราะว่าคุณน่าจะเล่น chest โอเคนะครับ
ค่ะ
เอวท่อนบนนะครับ 269.7 เซนลงมาเป็น 264 นะครับ เอวท่อนล่างนะครับ 463 เหลือ 449 อันนี้คือสำคัญเพราะอันนี้แปลเป็น body fat มากขึ้นหรือไม่มากขึ้นเพราะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ รอบสะโพกนะครับ 633 เหลือ 621 หายไปประมาณ 12 เซน
โอ้โห
ใน region ของสะโพกทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ดีนะครับ ขา 378 เหลือ 371 firm ขึ้นนะครับ
ค่ะ
โอเคและน่อง 179.4 176.2 นะครับ มาดูที่แขน 128 130 แสดงว่า muscle มากขึ้น
อ่ะ
ตรงนี้ range นี้คือ back muscle ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แขน muscle ดีขึ้น ที่ส่วนที่อื่นลดไปหมดเลย good very good นะครับ
โอ้ยตื่นเต้นตลอดเวลา
โอเค
โอเค
happy
ก็ดีใจ
ดีใจครับ
ค่ะจริงๆก็ยอมรับว่าเหนื่อย
ครับ
กิ๊บก็ต้องปรับตัวกับการออกกำลังกาย
ครับ
ซึ่งกิ๊บเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา ซึ่งกิ๊บก็จะจัด priority ของการออกกำลังกายไว้หลังสุดอยู่เสมอแต่เนี่ยคือปรากฏการณ์ครั้งแรกที่กิ๊บจัดการออกกำลังกายไว้ก่อนซึ่งจะจัดแทรกแม้กระทั่งเป็นตารางงานของตัวเองอะไรแบบ
ครับ ก็ดีก็ให้ความสำคัญเพราะว่าเราก็เห็น result ที่เราทำธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราโฟกัสเต็มที่ 100%มันก็จะมี up ขึ้นมา growth ขึ้นมา สุขภาพก็เหมือนเดิม
ค่ะ
ถ้าโฟกัสตรงนู้นวันนี้อาจจะ body composition คุณไม่ดี คุณอาจจะป่วยด้วย
อืม
เพราะว่าคุณเสีย
ใช่ไหม
muscle mass ไปเยอะ
ค่ะ
อันนี้คือ muscle mass คุณ maintain มา
ค่ะ
ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่มีทางที่ จะไม่ได้ benefit ในร่างกายของเรา
สุดยอด
โอเค สุดยอด โอเค
สุดยอดจริงๆ
done.
ดีต่อใจค่ะ
โอเคพูดถึงพี่กิฟตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็ที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับฟอร์มการเล่นนะครับถ้าเป็นตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยพี่กิฟคือพูดง่ายๆคือมือใหม่เลยนะครับเราก็มีการปรับฟอร์มนะครับเสร็จแล้วนะครับต่อมาเรื่องของความแข็งแรงอันนี้เห็นได้ชัดผมจะแอบใส่น้ำหนักทีละนิดทีละนิดโดยที่พี่กิฟไม่รู้ตัวนะครับแล้วเราก็ดูว่าพัฒนาการของพี่กิฟเนี่ยมีการก้าวกระโดดไปแบบได้ชัดเจนนะครับพอวัดผลออกมาเนี่ยครับปรากฏว่าเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เรื่องความแข็งแรงเนี่ยครับ เก่งมากนะครับสุดยอดเลยนะครับอยากให้ทุกคนนะครับหันมาออกกำลังกายนะครับนอกจากนะเราจะได้เรื่องของสุขภาพแล้วนะครับเราจะได้เรื่องของความแข็งแรงนะครับในการปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าทุกคนเนี่ยนะครับสามารถได้ไปเที่ยวกับครอบครัวโดยที่ไม่ต้องไปลำบากหรือเป็นภาระของใครนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็หันมาใส่ใจเรื่องการออกกำลังกายนะครับแล้วก็รักตัวเองมากๆนะครับ ผมเชื่อว่านะครับสุขภาพที่ดีเป็นไปได้สำหรับทุกคนครับ
กิฟไม่เคยภูมิใจในตัวเองขนาดนี้มาก่อนเลย ไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่าง แต่เป็นความกล้าที่เริ่มต้นเปลี่ยนวิธีคิดและเชื่อในศักยภาพของตัวเองอีกครั้ง
Fit to Fame Challenge ของกิฟนะคะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สิ่งที่กิฟได้รับนะคะ ก็คือเปอร์เซ็นต์ของไขมันที่ลดลงนะคะ ขณะที่กล้ามเนื้อของกิฟเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ทางด้านสุขภาพทางกายและใจของกิฟเนี่ยดีขึ้นมากๆ และนี่ก็คือครั้งแรกนะคะ ที่กิฟสามารถเห็นผลลัพธ์โดยละเอียดพร้อมการเปรียบเทียบนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าได้ผลลัพธ์ที่ลึกซึ้งนะและที่สำคัญนะคะ ความคืบหน้า progress ต่างๆ กิฟเห็นได้ชัดเลยว่าตั้งแต่กิฟ train มาจนถึงปัจจุบันนะคะ สิ่งที่กิฟได้รับคือการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็กิฟภูมิใจกับการ transformation ครั้งนี้มาก ๆ เลยค่ะ
การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนต้องเริ่มจากความเข้าใจร่างกายอย่างแท้จริง STYKU เทคโนโลยีวิเคราะห์ 3 มิติที่เห็นพัฒนาการได้จริง The Olympic Club Fitness ระดับพรีเมียมที่รวมทุกมิติสุขภาพไว้ในที่เดียว อย่าลังเลกับการเริ่มต้น เพราะร่างกายเราจะซื่อสัตย์กับทุกความพยายาม Fit to Fame ไม่ใช่แค่รายการเปลี่ยนหุ่น แต่คือเวทีเปลี่ยนชีวิต และคุณอาจเป็นคนต่อไป